อร์ตามหลัง คิสปิมครับให้มา พิธิวัฒน์ สัสลักษณ์พอธีรทรไม่อยู่ด้วยกันนี่ <laughs> คือธีรทรอยู่ยังมีสลับตำแหน่งยังมีพลิกมีอะไรพอธีรทรไม่อยู่นี่ดูจังหวะสลักก็ดู drop ลงไปพอสมควรนะครับ ครับให้ที่คิสปิม พิธิวัฒน์ มาเกาะทางซ้ายครับ คืนกลับไปคิสปิม เปิดมาลูกนี้รัตนากรหวดไหมโอ้โห บอลข้ามคานนะครับไม่ฉลับด้วยนะครับขวาของรัตนากรใหม่คามิ
ลงมาครึ่งหลังได้ยิงไป2ครั้งแล้วครับรัตนากรจากลูกยิงไกลทั้ง2ครั้งเลยแต่ว่าคราวนี้เขินข้ามคาน
ก็ถือว่าเป็นลูกเก่งของรัตนากรนะครับมีจังหวะยิงไกลสวยๆ
โดนถอดออกนะครับแพทริกไรเชล ส่ง มาฮารีครับหมายเลข18ลงมาแทน มาฮารี
มาฮาลี่ยาซูลี่นะครับ วันนี้ก็เล่นไม่ได้เลยครับโดนจับไปเล่นหน้าเป้านะครับทางด้านของพาติกไรเชล อ้าวจังหวะของบุรีรัมย์ครับบิโซลี่จะแหวก ไม่ผ่านและสุดท้าย ไปดึงครับไปเสียฟาวให้กับทาง เชียนคาโลกาลิฟูโอโก้นะครับ
จริงวันนี้กัวลาลัมเปอร์ก็ได้ กัปตันทีมอย่างจันคาโรกาลิฟูโกแล้วก็อาริจานรูโดวิชช่วยได้เยอะเลยนะครับรวมไปถึงเคนนี่พาราด้วยนะครับ3เซนเตอร์
ก็ไปพลาดในจังหวะที่เสียประตูนั่นแหละครับ ครับดูครับเปลี่ยนตัวเอาหมายเลข18ครับมาฮาลีลงมาครับ เนี่ยครับลงมาได้เคาะบอลเลยแล้วลงมาก็ยืนหน้าเป้าเนี่ยแหละครับแทนตำแหน่งของไลเชลไปเลยเอาครับแหวกมาครับทางด้านของโมติก้า
ครับ
จะแหวกทีนึงเอ้ายังไปได้ครับโมติก้าปาดมาลูกนี้บอลเลยมาเข้าสายซัดโอ้โหยิงสะเบาเลยครับจังหวะของชาวินนะครับ เป็นแบ็คขวานะครับเติมเข้าไปเมื่อสักครู่นี่ครับชาวินเซวาคุมาราน
เริ่มจะได้เห็นตัวทีเด็ดของกัวลาลัมเปอร์แผงฤทธิ์แล้วนะครับ คือโยวันโมติก้า เอาชนะดิออนคูวันนี้ 2-3 รอบแล้วครับ
เอาครับยกมาตรงนี้ปั๊มกันแล้วบิโซลี่โอ้แต่ว่ามี ตัวช่วยนะครับเป็นเคนนี่พาลัสนะครับ ทีมเยือนนี่เหมือนจะเร่งนะครับพอเข้าสู่ช่วงประมาณ20ในสุดท้าย บอลที่มาฮาลี่ครับ เปลี่ยนแกนมาขวาให้ชาวิน เจอสัสลักษณ์ว่าตัวเล็กและชาวินนี่เตี้ยกว่าอีกครับโอ้โห ตัวเล็กนิดเดียวครับชาวินหมายเลข77ครับ
มาฮอลลี่ครับจับบอลไม่อยู่ครับเมื่อสักครู่นี้ เหมือนว่าชาวินจะตะคริวขึ้นหรือเปล่าครับโอ้โห นานๆจะเติมขึ้นไปสักทีครับตะคริวขึ้นเลย
ก่อนหน้านี้ก็มีจังหวะยิงไปด้วยนะครับแต่ว่าก็ยิงแบบแป๊กๆกันนะครับ บอลก็ไปติดบล็อก ก็สถานการณ์คู่อื่นนี่ของงานฮานอยยังเสมอกับบอลเอฟซี 1-1 นะครับส่วนคาย่านี่ยิง2ประตูรวดเลยครับ นำไลออนซิตี้เซเลอร์ 2-0 นะครับ ถึงตรงนี้นี่บุรีรัมย์ยัง เข้ารอบในฐานะรองแชมป์กลุ่มนะครับ
คาย่านำ 2-0 ก็ยังอยู่อันดับสุดท้ายอยู่ดีครับ นำไม่ขึ้น แพ้ 4 เกมรวดเลยนะครับก่อนหน้านั้น
เคอร์ติสกู๊ดครับ ให้สัสลัก ข้างหน้ามีขยับครับไปถึงปิโซลี่แต่ว่าเคนนี่พาลัสมาแล้วครับโอ้โหแล้วก็แซงตัดบอลไปได้ เคนนี่พาลัสครับ เปิดมาไม่ดีติดที่รัตนากรแล้วครับรัตนากร ให้คิสปิมถ่ายออกไปนฤบดินทร์